น้อยเอาไปนะน้อย
สิ้นอัน เขาเอามา เขาเอามาไปเกี่ยวข้าวแล้วเอามาให้เขา
โอ้
ยาเรา
มาครับ มาทั้งผีก็ได้ครับ
ไอ้นกนกไปไปทางนู้นก็ได้นะ
ยาหัว
ยาหัวยาหัว
ยาพันหัวครับ มันก็เลยยิ้มบ่ได้ ยิ้มบ่ออก
เดี๋ยวนะผมดูก่อนนะ ขออนุญาตนะครับขออนุญาต
เบิ่งเลยครับเบิ่งเลยครับ
โอ้
เอามาไว้อยู่นี่ผู้นั้นเต็งผู้นี้เต็ง
ไปโลดไปโลดสบาย มามา เฮ้ย
สอบสีฟ้าเลยเจ็บสอบเด้อ
บ่ได้เครื่องผู้ใจ
ลงทุนยายมันอยู่น้ำไทย
เช็ด เบา
พ่อ บ่อีเคนี่นี่ เกาโลกโอ้นี่
เอาเบิ่งมาดูวิทยุเบิ่ง
เอาพังเอาพัง
เพราะวิทยุมันอันตรายอยู่นะ
เออมา
เออ
ได้เลยวะไปเลยวะ
ของคือข้ามพุทธอยู่นี่ หนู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  ครับป่าที่คุ้มครองหรือห่วงห้ามเราก็ยึดไว้ก่อน
ครับครับ
ลงทุนยายมันอยู่น้ำไทย บ่ได้เครื่องผู้ใจ